มันมีอยู่ สามประเด็นนะครับที่ต้องพิจารณานะครับประเด็นที่หนึ่งเนี่ยว่าไม่ใช่รัฐไม่ใช่รัฐใดๆไม่ใช่ประเทศใดๆนะครับ ไม่สามารถที่จะเป็นคู่เจรจาในฐานะของโอเคว่าเขามีสถานะที่จะมาพูดกับประเทศไทยได้นะพูดตรงๆเขาไม่มีสถานะที่มาพูดได้นะครับ ประเด็นที่สองก็คือเขา เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่าอาชญากรรมข้ามชาติ ที่ร้ายแรงก็คือเรื่องของยาเสพติดนะครับผิดกฎหมายไทยนะครับแล้วก็เป็นที่ขึ้นบัญชีของสหประชาชาติเป็นระดับต้นๆนะครับว่าเป็นพื้นที่สำหรับการส่งออกในฐานะที่ว่ามีกองกำลังมีอะไรต่างๆเนี่ยการส่งออกยาเสพติดให้กับโลกนี้ นะครับ อันที่สามเนี่ยก็คือว่า ตัวที่ตัวของเขาเองเนี่ยเขาไม่มีแผนที่หรอกนะเขาไม่เป็นรัฐเนี่ย ดังนั้นเขาจะไม่ยึดแผนที่เขายึดเฉพาะว่าเขาเคยอยู่ตรงไหนเขาเคยอยู่ตรงนั้นนะครับ อันนี้ประเด็นของมันนะฮะแล้วไอ้ที่เขาอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันไปเชื่อมอีกเรื่องหนึ่งซึ่งมันเราก็ต้องพิจารณาต่อนิดหนึ่งก็คือว่าสุดท้ายเนี่ยว้าต้องการอะไร ว้าต้องการที่จะตั้งว้า state คือรัฐว้าใช่ไหม เขายังไม่เป็นรัฐนะเขาพยายามสร้างกลุ่มก้อนขึ้นมาที่ข้างบนก็เรียกว่าโอเคเรียกว่าว้าเหนืออยู่ติดกับประเทศจีน แล้วถ้าสมมุติว่าสร้างเป็นว้า state ได้เนี่ยก็จะเป็นรัฐที่เชื่อมลงมาที่ถึงประเทศไทยแล้วก็จะกลายเป็นรัฐที่มีชื่อว่ารัฐ Narcotic State ก็คือรัฐส่งออกยาเสพติด อยู่ติดประเทศไทย นะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมีความเสี่ยงมากที่ยาเสพติดทั้งหลายแหล่จะยิ่งทะลักทลายเข้ามาในประเทศไทย ดังนั้นสิ่งที่ประเทศไทยคุณจะต้องทำก็คือว่าจะต้อง ให้ว้าไปอยู่ไกลๆประเทศไทยเนี่ยมันเป็นเรื่องแรกๆที่เราต้องคิด ไม่ใช่ในกรณีของว่าเขาจะมีกำลังหรือไม่มีกำลังอะไรอยู่ตรงไหน แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเมื่อเป็นว้าและผลิตยาเสพติดเขาเป็นคนอยู่ใกล้ประเทศไทย เราต้องคิดตรงนี้ไปก่อนนะดังนั้นเราก็จะมี อยู่ 2-3 สถานะที่เราต้องเข้าใจนะก็คือหนึ่งเขาไม่ใช่รัฐแน่สองเขาก็ไม่มีสถานะที่จะเขาเป็นพวกยาเสพติดพูดง่ายๆเขาพยายามจะเป็นรัฐที่เป็นค้ายาเสพติดใช่ไหมพวกต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องพึงระลึกไว้นะครับเมื่อพึงระลึกไว้เนี่ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปกังวลอะไรมากเพียงแต่ว่า เพื่อแนวทางสันติ มันจะต้องเริ่มจากแนวทางสันติก่อนก็ต้องแจ้งเหมือนทางพม่าที่ผมเรียนไปแต่คราวที่แล้วนะ เราต้องแจ้งทางพม่าว่าเขามีปัญหาซึ่งก็เขาทางกระทรวงต่างประเทศเขาทำหนังสือไปแล้ว แล้วก็สิ่งที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยก็คือดำเนินการไปทางจีน ก็ตรวจสอบเมื่อประมาณสักสัปดาห์ที่แล้วยังไม่ทำอะไร ก็ จริงๆควรจะต้องทำนานแล้วอะที่จะต้องที่ดำเนินการไปทางจีนนะครับให้จีนเขาพูดกับทางว้านะครับว่าจะทำยังไงไม่ควรจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นมานะที่ผมก็เสนอแนะไปเลยว่าคุณก็ควรจะต้องขยับไปถึงขั้นการ ปราบยาเสพติดร่วมกับจีนเพราะจีนเนี่ยไม่ยอมให้มียาเสพติดในประเทศ ดังนั้นเมื่อจีนไม่ยอมมียาเสพติดในประเทศไทยเมื่อไม่ยอมมียาเสพติดจีนกับไทยควรจะร่วมมือกันใช่ไหมเพื่อปราบยาเสพติดจะยอมไหม จะช่วยกันหรือเปล่าถ้าช่วยกันก็ไปด้วยกันได้นะครับ แล้วเป็นการบีบให้วานต้องยกเลิกการผลิตยาเสพติดนะก็อย่างที่ผมเคยพูดไปสุดท้ายนะถ้าเกิดทางจีนเขาไม่เอาเราก็ต้องไปเอาปลายทางที่เขา โดนเรื่องติดทั้งสหรัฐทั้งยุโรปทั้งออสเตรเลียทั้งญี่ปุ่นเกาหลีใต้ทั้งแหละมาลงขันกันแล้วก็อาจจะจ้าง ทหารรับจ้างเข้าไปเลยนะครับในเมื่อมันเป็น รัฐพม่าเนี่ยใกล้จะเป็นรัฐล้มเหลวแล้วเนี่ย มันก็เป็นขุนศึกตั้งโตขึ้นมาเป็นใหญ่ตอนนั้นใครมีกำลังมากกว่าก็จะชนะก็ต้องเล่นกันอย่างนั้นต้องคิดภาพใหม่นี้นะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่เสนอไป ถ้าเกิดเราเสนอที่แรงพอเนี่ยก็จะทำให้ทั้งจีนทั้งว้าทั้งพม่าเขาต้องคิดกันว่าจะเอายังไง ที่จะวางสถานะกับประเทศไทย เราจำเรื่องเรือประมงได้ไหม เรือประมงพอล้ำปั๊บก็ยิงเลยของเรานี่คอยมาเดือนหนึ่งนะด้วยความกรุณาปราณี และวันนี้ก็ไม่มีข่าว ส่วนว้าก็ออกข่าวเมื่อล่วงหน้ามาระยะหนึ่งสักอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งเขาบอกว่า คุยกับไทยดีตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไร เพราะเขาอยู่บนที่ของเราแล้วจะมีอะไรล่ะแล้วถ้าเราไม่ขยับอะไรเลยเนี่ยก็เท่าเขาอยู่ตลอดไป แล้วก็ข่าวลือที่ว่า3 เดือนนะ ถ้าเป็น3 เดือนเรียบร้อยเนี่ยผมก็ประมาณการในแง่ของทางทหารได้ว่าเขาคงจะสร้างบังเกอร์สร้างที่หลบภัยใต้ดินนะครับวางกำลังอาวุธต่างๆไว้คนอาวุธมาได้แล้วก็จะยกย้ายแรงงานที่อยู่ในประเทศลาวเนี่ยจำนวนหนึ่งกลับเข้ามาที่วาและฝึกอาวุธ3 เดือน ที่จะทำการพร้อมรบได้ทันนะครับ ต่อไปด้วยที่มันจะเกิดขึ้นบ่อยๆเลยก็อันนี้ก็พบอยู่ทั่วไปก็คือการวางกับระเบิดทุ่นระเบิดมีทุ่นระเบิดสังหารบุคคลกับทุ่นระเบิดสังหารพวกยานพาหนะต่างๆก็จะวางไม่เต็มพื้นที่หมด เพื่อไม่ให้ฝ่ายไทยเนี่ย เข้าไปแตะพื้นที่นี้ได้ คือข้าจะถอยไปแล้วล่ะเป็นพื้นที่ของไทยแต่ไทยก็เข้าไม่ได้อยู่ดี ก็กลายเป็นพื้นที่ของเขาอยู่ดีใช่ไหมถ้าพูดอย่างนี้เพราะเขาจะมีแผนที่ว่าเขาวางระเบิดไปตรงไหนถึงเวลาเขามาขนออกได้ขณะที่เราไม่รู้เราต้องไปใช้เวลาเป็นปีๆในการเป็นคนย้ายไอ้พวกระเบิดทั้งนี้แหละเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องฝากไปยังฝ่ายความมั่นคงต้องคิดเรื่องนี้นะครับแล้วก็ถามว่าเป็นหน้าที่ของใครไม่ใช่เรื่องหน้าที่ทหารแล้วนะครับทหารก็เพียงแต่ว่าเอาเป้าหมายเขาเรียกว่า บัญชีเป้าหมายข้าศึกไหนแล้วก็จะทำอะไรได้บ้างบอกรัฐบาล จริงๆเลยเนี่ยควรจะต้องทำตั้งแต่นานแล้วแต่ บอกให้กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเขาดำเนินการไปทางจีน มันอยู่ในสภาความมั่นคงอยู่แล้วคุยกันได้นะครับ สภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยก็เรียกประชุมฉุกเฉินก็ได้สภาความมั่นคงแล้วก็ต้องคุยถกปัญหาเฉพาะประเด็นนี้แล้วก็บอกว่าจะทำอะไรแล้วก็ทำงานไปเลยแต่ถ้าไม่มีก็เรื่องรัฐบาลนะครับตั้งเข้าครม.อะไรต่างก็ว่าแต่ไม่รู้ทำยังไง มันเกินขั้นทหารทหารเนี่ยคือบอกเขาว่าคุณล้ำ และผมให้เวลาถ้าเกิดวันนี้ผมยิงเขามีหน้าที่แค่นั้นนะครับทีนี้คนจะสั่งยิงเนี่ยหรือไม่สั่งยิงก็กลายเป็นหน้าที่ของรัฐบาล สมมุติว่ารัฐบาลสั่งยิงก็จบ รัฐก็ต้องรัฐ ละวานก็ต้องถอยไป ถ้าไม่ถอยก็ต้องเจอกันแต่การยิงนั้นไม่ใช่ว่าอยู่ดีก็ยิงถล่มเขา มันยิงได้หลายอย่างก็ยิงเตือนก็ได้ที่เขาพูดเขายิงเตือนก่อนใช่ไหมทำยังไงก็ยิงกระสุนควันไง ไปอยู่บนข้างบนฐานเขาอะมีอยู่8ใช่ไหมของเขาเขาว่าของเราว่า8เขาว่า9อะไรกี่แล้วแต่8ก็ฐานเนี่ย เราก็ยิงแตกอากาศข้างบนเป็นกระสุนควันให้เขามอง ว่าถ้าคุณคืนยืดต่อเนี่ยคุณ นะแล้วก็พวกนี้เป็นกองกำลังเล็กๆไม่ได้ใหญ่นะ อย่างมาก 200-300 อะไรเงี้ยซึ่งมันแป๊บเดียวลูกสองลูกก็หมดแล้วมันไม่ควรจะเกิดการสังหารแบบนี้ไงแต่มันก็ไม่ควรจะต้องมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับอย่างที่ผมเรียนเนี่ยบนสันเขาที่เขาจะมองเห็นประเทศไทยเนี่ย มันดูง่ายๆเลยมันเป็นพื้นที่ที่เขาอยู่ไม่ มันเป็นสันปันน้ำใช่ไหมเขาต้องอยู่ด้านที่หันไปเห็นพม่า ไม่ใช่หันมาเห็นคิดง่ายๆเลยวิธีการคิดง่ายๆตอนนั้นเมื่อคุณเห็นไทยปั๊บเนี่ยแล้วเรามองขึ้นไปเห็น คุณต้องอยู่ตรงนั้นไม่ได้นะครับ เรื่องนี้มันเป็นที่รู้กันแต่เขาไม่มีแผนที่ผมเรียนไปในประเด็นที่3เนี่ยเขาไม่มีแผนที่หรอกเขาไม่รู้หรอก เขาอยู่ตรงไหนเขาอยู่ตรงไหนเขาอยู่ตรงนั้น แล้วเขาก็ที่เขาบอกว่าอยู่มา30 ปีเนี่ยเพราะว่าเขาก็ขึ้นที่ไปขึ้นที่มากับขุนสาไงมันปรับขุนสาเสร็จเขาก็อยู่ไปอยู่มากันแล้วแต่ เขาไม่สนใจเรื่องแผนที่เพราะเขาไม่ใช่รัฐ ประเด็นนี้สำคัญเขาไม่รู้เรื่องนะดังนั้นเนี่ยเรามีหน้าที่ต้องไป ชี้แจงจีนชี้แจงพม่าแล้วก็ชี้แจงไปว่าด้วยว่าไม่ใช่ แต่บังเอิญว่าเมื่อที่สองที่ตอนที่มีเรื่องเนี่ยเขามาสร้างสิ่งก่อสร้างถาวรแล้วเขาบอกว่านี่เป็นเขาไง เป็นแผ่นดินของเขาเพราะเขากำลังจะทำอะไรช่วง3 ปีที่ผ่านมานี่มันเกิดรัฐล้มเหลวของพม่า เขาก็อยากจะสร้างรัฐขึ้นมาเขาจึงต้องขยายพื้นที่ให้เต็มอัตราศึก มีเท่าไหร่เท่านั้นแล้วก็ เขาจะกวาดต้อนอะไรนะพื้นที่ของรัฐฉานด้วยซ้ำไปเขาจะเข้าตีพวกไทยใหญ่เพื่อจะสร้างเป็นคอริดอร์หรือพื้นเป็นรัฐของเขาอีกต่างหากเชื่อมจีนเชื่อมลาวเชื่อมไทยเนี่ยเขาจะเอาตรงนั้นด้วยซ้ำไปดังนั้นเนี่ยเรายอมไม่ได้หรอก นะครับแต่นี้ หน้าที่ตอนนี้ถ้าถามใครส่วนมากเราจะโยนให้ทหารซึ่งไม่ใช่ นะครับทหารเนี่ยเขาบอกรัฐบาลเรียบร้อยแล้วตอนนี้รอยิงหรือไม่ยิงเป็นหน้าที่รัฐบาล เนี่ยถ้ารัฐบาลไม่อยากยิงเนี่ยคุณต้องไปบีบทางจีน แล้วคุณต้องตอบคำถามว่าเวลา1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยวันนี้ถึงวันที่18คุณทำอะไรอยู่ ทำไมคุณเงียบ ทำไมคุณไม่บอกพื้นที่ไหนพื้นที่ของไทยพื้นที่ไหนพื้นที่ของพม่า แล้วก็มีคำพูดอยู่เรื่อยๆนะครับทั้งทหารก็พูด รัฐบาลก็พูดว่าการปักปันยังไม่เรียบร้อยเรายังไม่รู้เขตหน้าที่แท้จริง ไอ้พันนั้นนะเข้าใจ แต่สมัยก่อนคือสมัยพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับอังกฤษเนี่ยที่เขาปรับปันเขตแดนเนี่ย มันใช้ทิวเขา ใช่ไหมแล้วทิวเขานี่ชื่ออะไรนะถนนธงชัยใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะถนนธงชัย ทิวเขาเนี่ยเขาก็เอาทิวเขานั่นแหละ แล้วทิวเขามันก็ผมก็คุยกับทหารนะเขาก็บอกว่าพม่าก็ใช้คนเรียกคนละชื่อ ดังนั้นจะไม่ตรงกับไทยผมก็บอกนี่เกิดปัญหาแล้วนะ ถ้าพูดอย่างนี้มันเป็นเรื่องแล้วคุณต้องเอายกประเด็นขึ้นพิจารณากับพม่าทันทีว่าตกลงมันเขาไหนกันแน่ คือเราเองเนี่ยเราก็ไม่มีความแม่น ผมก็ใส่ไปเลยว่ากีรภูมิของกองทัพเรามีอยู่นะตอนนั้นคุณต้องไปดูให้แน่ว่าอันนั้นไหนซึ่งผมไม่เชื่อว่าจะมีสองเขา ยังไงก็ทิวเขาเดียวเพราะว่าเวลาเขาปัก12 จุดเนี่ยเขาต้องเลงคนโบราณเขาไม่โง่หรอกแล้วก็อังกฤษเขาก็ไม่โง่เหมือนกันก็ส่งร้อยเอกคนหนึ่งมา เป็นนักแผนที่อ่ะเขาก็ต้องเล็งจากเขานี้ไปเขานี้ใช่ไหมแล้วเขาที่มันทิวมาเนี่ยมันก็เขาเดียวกันอ่ะไม่มีการ ที่วิ่งมาก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรอกไม่มีมันทิวเขามันเห็นอยู่ทิวเขาที่สูงที่สุดตรงไหนก็เอาตรงนั้นแหละเรียงไป ดังนั้นเนี่ยโอกาสจะมีสองเขาซ้อนกันเป็นไปไม่ได้ นะครับปัญหาคือเราเองนั้นไม่ค่อยแม่น เราต้องทำตัวเราให้แม่นก่อน นะครับแต่คำพูดทั้งหลายแหล่ที่คร่าวๆทั้งหลายแหล่เนี่ยคุณต้องไปคุยให้ทางฝั่งเขามาเข้าใจว่าเราอ้างตรงนี้ อ้างอำนาจอธิปไตยตรงนี้แล้วไม่ยอมให้ใคร มาผิดมาลุกลานเราจะพูดเรื่องนี้ได้เมื่อพูดได้มันก็จะจบไง แต่ถ้าเกิดเราพูดไม่ได้เราไม่รู้จะพูดยังไงเนี่ยเราจะคล้ายๆว่าลีลีลอลอหรือว่า ไม่แน่ใจตัวเองอะไรซึ่งมันเป็นเรื่องที่แปลกมากเพราะเรามีแผนที่ชัดเจนในสมัยรัชกาลที่4เนี่ย เราใช้มาตลอดเนี่ยเรากลับไม่มั่นใจตัวเองเป็นไปได้ยังไง นะดังนั้นเนี่ย ไม่รู้ว่าถ้าเกิดคุณไม่มั่นใจตัวเองคุณต้องยันไว้ก่อนว่าอันนี้เป็นของไทย เมื่อเป็นของไทยปั๊บ เขาลุกลามมาเราต้องไม่ยอม แต่เรื่องทิวเขานี่ไม่ต้องคุยแล้วมันชัดเจนอยู่ว่าคุณลุกล้ำแน่ๆใครๆก็ลุกล้ำเขาก็รู้ว่าลุกล้ำแต่เขาประกาศเป็นของเขาไง อันนี้เราจึงต้องไม่ยอม นี่ก็อยู่ที่รัฐบาลแล้วจะต้องทำยังไงจะสั่งยิงไม่ยิงหรือว่าจะใช้วิธีการขอเวลาตอบโต้ไปว่าผมให้เวลาคุณเดือนแล้วคุณไม่ตอบผมให้เวลาคุณอีก3วันหรือ7วันแล้วผมจะจัดการแล้วนะไอ้ต้องพูดให้ชัดเจนเพื่อให้เขามีความรู้สึกว่าเขาต้องเตรียมตัวที่จะขยับแต่ถ้าปล่อยยาวกว่านี้นะ เขาจะทำการดัดแปลงที่มั่นได้แล้วเราจะมีปัญหาไปในระยะยาวครับ3 เดือนเนี่ยเขาจะดัดแปลงที่มั่นเขาเตรียมตัวพร้อมไงคุณจะไปให้เวลาเขาทำไมล่ะก็คุณแค่ถอยไปไง แล้วคุณก็ไปสร้างอะไรแล้วเงินมีตั้งเยอะบอกไม่มีค่ารื้อถอนอยากมีการรื้อถอนอะไรคุณสติเสียป่ะตังคุณตั้งเยอะคุณไปไหนก็ไปเถอะนี่พื้นที่ของเราคุณมาไม่ได้หรอกคุณไปแล้วเราก็ช่วยรื้อถอนให้ ไม่มีอะไรถ้าเกิดเราไม่กล้าขึ้นไปก็ปืนใหญ่ยิงไปมันก็ถอนหมดอยู่ดีใช่ไหมครับไม่มีอะไรมาก